เคล็ดลับการกินชาบูของผมนะฮะอาจจะต้องใช้ถุงพลาสติก
ยังไง เหรอ
ใส่ในกระเป๋าไว้
อืม
แล้วคีบแทนจะลวกนะฮะ
อ่า
คีบลงไปกระเป๋าคีบลงในกระเป๋า
แล้วก็
พอกระเป๋าเริ่มนูนก็เช็คบิลฮะไปฮะเก็บในตู้เย็นสามารถเอาเคล็ดลับนี้กายแนะนำมาฮะ
อิ่มละกลับบ้าน เออ ดีนะไม่เอาดิบๆกลับบ้านเลยอ่ะ
<laughs> เอาละครับผมจะแนะนำให้คุณรู้จักกับสองหนุ่มโสดที่คุณเลือกเอาไว้นะฮะ พีเจนเนี่ยเป็น content creator นะครับส่วนอัพเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบนะฮะ
ไม่ใช่
หายแล้วโอเคเป็นบาริสต้าครับ
หายแล้ว
โอเค content creator กับบาริสต้าแม่อาชีพการงานแตกต่างกัน
ต่างกันเหลือเกิน
บุคลิกท่าทาง แตกต่างกัน คำถามที่คุณเตรียมมาจะทำให้คุณตัดสินใจได้ว่าใครคือคนที่คุณอยากจะเดทด้วยครับเชิญครับ
คำถามคือ
คำถามคือทุกคนรู้ใช่ไหมคะว่าจูนเป็นคนชอบกินชาบู เวลาจูนไปกินเนี่ยจูนก็จะมีสูตรลับของตัวเอง เพื่อเพิ่มความอร่อยในการกินชาบูค่ะ ก็เลยอยากให้ทั้งสองคนนะคะลอง create สูตรลับของตัวเองดูว่าแบบจะมีสไตล์การกินที่แตกต่างจากคนอื่นยังไง นอกจากการที่แบบว่าแค่ลวกเฉย
งั้นถามสูตรลับคุณหน่อย
เออใช่
ๆค่ะ
อะ
เป็นอะไร
ไรคือสูตรลับของการกินชาบูฮะ
นั่นน่ะสิกินชาบูมันต้องมีสูตรลับด้วยเหรอ
มีค่ะเพื่อเพิ่มความอร่อยอย่างจูนเนี่ยค่ะจูนก็จะเอากุ้งอะค่ะมาหั่นเป็นชิ้น แล้วก็ผสมกับ หมูทรงเครื่องที่เป็นที่สับแล้วอะค่ะแล้วก็ผสมชีสเข้าไปอีกทีแล้วก็พันด้วยเบคอนค่ะแล้วก็ค่อยเอาลงไปลวก
อืม อ๋อ
อ๋อก็คือคำนึงเนี่ยเราต้องมานั่งทำก่อนแล้วค่อยลงไปลวกเพื่อจะได้กินทีเดียว
ใช่ค่ะ ใช่เพราะแบบบางทีเราอยากกินแบบหลายๆอย่างพร้อมกันใช่ไหมคะแต่ว่าชาบูเนี่ยมันแบบจิ้มได้ทีละอย่างจะให้กินกับช้อนมันก็แบบมันไม่ใช่ชาบูใช
มันใหญ่ไป อ๋อ
่
อ๋อนี่คือสูตรลับ
เรามันไม่ชอบกินทีละคำทีละคำทีละอย่างเราชอบกินรวมกันเราก็
ใช
ก็คือ
เลยต้องทำอย่างนี้
่
เอานี่มานี่มาห่อนี่มารวมนี่แล้วค่อยเอาไปลวก
อ๋อ
โอเคเหมือนบางคนเวลากินสุกี้เนี่ยบางคนชอบเอาน้ำจิ้มใส่ลงไปในหม้อเลย
โอ้
ก็จะเป็นซดน้ำเหมือนเป็นแบบแซ่บๆอะไรอย่างนี้แต่ละคนมีสูตรลับหลายแบบทีนี้พีเจนอัพ
อ่ะ
ถ้าเกิดคุณมีเคล็ดลับอย่างนั้นอยู่แล้วคุณจะได้เปรียบมาก แต่ถ้าเกิดคุณนึกไม่ออกไหนลองนึก create หน่อย
create
create หน่อย ผมว่าในความเป็น content creator ของคุณในความเป็นบาริสต้าของคุณน่าจะคิดเรื่องพวกนี้ได้ไม่ยาก และทั้งคู่เป็นหนุ่มโสดที่มาใหม่แต่ลำดับโพเดียมพีเจนอยู่ก่อนครับเพราะนั้นพีเจนจะได้ตอบก่อนครับไหนลองดูซิ
ว้าว ก็ต้องบอกจริงๆผมเองนะก็เป็นคนที่ชอบกินชาบูเหมือนกัน อย่างผมเนี่ยสิ่งหนึ่งเลยที่ผมจะชอบสั่งแล้วที่บ้านจะไม่มีใครกินเลยคือไข่ดิบ ผมจะชอบไข่ดิบเพื่อมาจุ่มหมูอะไรพวกนี้ แต่ก็จะชอบใส่กระเทียมรวมถึงอย่างตัวกุ้งเองเนี้ยของผมจะชอบถ้าเป็นอย่างเขาเรียกว่าอะไรเหมือนหม้อสองหม้ออย่างเงี้ยก็จะชอบเอากุ้งวางตรงกลางเพื่อมันค่อยๆสุกเนื้อมันจะมีความกรอบมากกว่า ถ้าเกิดเอาไปต้มเลยมันจะหด อะไรพวกนี้เนาะก็คือจะมีวิธีคร่าวๆเป็น basic แล้วกันที่ผมจะชอบกินอะไรเงี้ยครับ
คือไข่ดิบคุณใส่กระเทียมลงไปด้วย
ใช่ครับก็คือจะก็เวลาจะกินเงี้ยคือมีไข่ใช่ไหมใส่กระเทียมสับลงไปเวลากินเนื้อสุกแล้วจุ่ม
ลงไปในไข่ดิบ
เออเอ้ยอันนี้น่าสนใจน่าลอง
แล้วเข้าปากเลย คือผมชอบ ใช่ผมชอบกินไข่ดิบมากใช่เพราะผมรู้สึกว่าไข่ดิบมันเป็นสิ่งที่ทำให้นุ่มหอมแต่ก็เข้าใจสำหรับบางคนที่อาจจะรู้สึกว่า
อ๋อ
ถ้ามันดิบมันคาวก็เหม็นไปเลย ใช่แต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่าสองสิ่งนี้ไข่กับกลิ่นกระเทียมอะไรเงี้ยมันเหมือนมัน balance กันโอเคครับสำหรับผมนะ
เออ อ่า
นี่
สูตรลับสูตรลับ
นี่เคล็ดลับอันนี้น่าสนใจน่าสนใจ อัพ
อัพล่ะ
ปกติแล้วชาบูกับปิ้งย่างชอบอันไหนมากกว่ากัน
อ่ะชอบพอๆกันเลยอ่ะ
จริงเหรอปกติแล้วเวลาเรากินสมมติสำหรับเราคือเรากินปิ้งย่าง มากกว่าชาบูนิดนึงเพราะว่า รู้สึกว่ามัน พอเราได้กลิ่นแบบกลิ่นควันกลิ่นเนื้ออะไรเงี้ยมันหอมดีเลยส่วนชาบูมันจะเป็นอีกกลิ่นใช่ปะก็เวลากินก็คือร้านไหนน้ำจิ้มอร่อยก็คือ มันโอเคใช่ปะล่ะก็แบบบางทีจะเอาน้ำจิ้มแบบน้ำจิ้มสามรสที่เป็นสีเขียวๆที่กินกับ ซีฟู้ดใช่ไหม
น้ำจิ้มซีฟู้ด
แล้วก็
ผสมกับน้ำจิ้มสุกี้สีแดง
ที่มันเป็น สุกี้ที่มันเป็นสีแดงแล้วมีโรยงาขาวนิดหน่อยอะก็เอามาผสมกันนิดนึงคนคนคน
น้ำจิ้มซีฟู้ดสีเขียวกับน้ำจิ้มสุกี้ผสมกัน
กับ
อืม
อันนี้คือสูตรเด็ดของคุณ
อร่อยนะ
โอเค เคล็ดลับการกินชาบูของผมนะฮะอาจจะต้องใช้ถุงพลาสติก
ยังไง เหรอ
ใส่ในกระเป๋าไว้
อืม
แล้วคีบแทนจะลวกนะฮะ
อ่า
คีบลงไปกระเป๋าคีบลงในกระเป๋า
แล้วก็
พอกระเป๋าเริ่มนูนก็เช็คบิลฮะไปฮะเก็บในตู้เย็นสามารถเอาเคล็ดลับนี้กายแนะนำมาฮะ
อิ่มละกลับบ้าน เออ ดีนะไม่เอาดิบๆกลับบ้านเลยอ่ะ
<laughs> ใส่ดิบๆเลยฮะ
เอาดิบๆเลยอะ
อีกดันเทน้ำจิ้มลงไปบ้าใครจะไปทำอย่างนั้น สาวโสดครับ เคล็ดลับของทั้งสองคนน่าสนใจเหมือนกัน แต่ คุณอยากจะ ชาบูกับใครนี่สิครับ ดับไฟหนึ่งคนแล้วรอตรงนั้นนะครับคนที่ใช่จะไปรับคุณถึงที่ครับเชิญครับ